คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ สิ้นเดือนมาดูพอร์ต แล้วก็ต้องถอนหายใจ คุณทำผิดพลาดในรูปแบบเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจจะเป็นการไล่ราคา การเลื่อน stop loss หรือการ overtrade แต่คุณกลับจำรายละเอียดไม่ได้ชัดเจนว่าตอนนั้นคุณคิดอะไรอยู่ ทำไมคุณถึงตัดสินใจแบบนั้น จนสุดท้ายก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อย่างเป็นระบบ ถ้าคุณกำลังติดอยู่ในวงจรแห่งความผิดพลาดซ้ำซากนี้ วันนี้คือวันที่เราจะมาสร้างกระจกมองหลังที่คมชัดที่สุดให้กับการเทรดของคุณ ด้วยปรัชญาจากชายผู้ได้รับฉายาว่า Mister Serenity หรือนายแห่งความสงบนิ่ง Tom Basso ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Market Wizards Files ซีรีส์ที่จะถอดรหัสความคิดของเหล่าเทรดเดอร์ในตำนาน Tom Basso อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องผลตอบแทนที่หวือหวา แต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นตำนานคือ ความสม่ำเสมอและความเยือกเย็น ในหนังสือ Market Wizards แจ็ค ชแวกเกอร์ได้ค้นพบว่าเบื้องหลังความสงบนิ่งนั้น คือการทำงานอย่างหนักในการสร้างและดูแลระบบ และเครื่องมือที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ระบบของบาโซทำงานได้อย่างราบรื่น ก็คือบันทึกการเทรดที่ละเอียดและเป็นระบบของเขา บาโซไม่ได้มองว่าการบันทึกคือการบ้านที่น่าเบื่อ แต่เขามองว่ามันคือแผงควบคุมของยานอวกาศ มันคือสิ่งที่คอยบอกเขาว่า ระบบกำลังทำงานปกติหรือไม่ สภาพจิตใจของเขายังคงนิ่งอยู่หรือเปล่า และมีข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ตรงไหน ที่ต้องรีบแก้ไขก่อนที่มันจะลุกลามกลายเป็นหายนะ สมุดบันทึกของเขาคือโค้ชส่วนตัว คือนักจิตวิทยา และคือผู้จัดการความเสี่ยงที่รวมอยู่ในคนเดียวกัน ปรัชญาของบาสโซคือยาแรงที่ใช้ทลายความเชื่อผิดๆที่ทำให้เราไม่ยอมจดบันทึก ความเชื่อผิดข้อแรก การเขียนบันทึกมันเสียเวลา เอาเวลาไปดูกราฟดีกว่า นี่คือความคิดของคนที่มองหาทางลัด การใช้เวลา สิบห้า นาทีในตอนท้ายของวันเพื่อทบทวนและบันทึกการเทรด คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด เพราะมันคือเวลาที่คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ทั้งที่สำเร็จและล้มเหลว มันคือการเปลี่ยนข้อมูลดิบให้กลายเป็นปัญญา การดูกราฟเพิ่มอีก สิบห้า นาทีอาจไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น แต่การทบทวนตัวเอง สิบห้า นาที อาจจะช่วยให้คุณประหยัดการขาดทุนไปได้หลาย R ในอนาคต ความเชื่อผิดข้อที่ สอง เขียนไปก็เท่านั้นไม่เคยได้กลับมาอ่าน ปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่การเขียน แต่อยู่ที่วิธีการเขียน ถ้าคุณจดบันทึกแบบสเปะสปะ ไม่มีโครงสร้าง แน่นอนว่าคุณจะไม่อยากกลับมาอ่านมัน แต่ถ้าคุณมีเทมเพลตที่ชัดเจน ที่เน้นการวัดผลในสิ่งที่สำคัญ บันทึกของคุณจะกลายเป็นคลังสมบัติที่คุณอยากจะกลับมาเปิดดูซ้ำๆ เพื่อค้นหาจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง และความเชื่อผิดข้อสุดท้าย แค่ตัวเลขกำไรขาดทุนก็พอแล้ว ไม่ต้องจดเหตุผลหรืออารมณ์หรอก นี่คือการมองข้ามข้อมูลที่สำคัญที่สุดไป ตัวเลขบอกคุณว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เหตุผลและอารมณ์บอกคุณว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่เข้าใจคำว่าทำไม คุณจะไม่มีวันแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุได้เลย คุณจะรู้แค่ว่าคุณขาดทุน แต่คุณจะไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากความกลัว ความโลภ หรือการไม่มีวินัย การบันทึกอารมณ์คือการเอ็กซเรย์สภาพจิตใจของคุณเอง เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทำไมการบันทึกถึงสำคัญ เรามาสร้างระบบการบันทึกแบบ Tom Basso กัน ซึ่งผมได้สรุปออกมาเป็นโครงสร้าง สาม ช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกคือการบันทึกก่อนที่คุณจะเข้าเทรด นี่คือขั้นตอนของ pre trade checklist ก่อนที่คุณจะกดส่งออเดอร์ คุณต้องตอบคำถามเหล่านี้ในบันทึกของคุณให้ได้ก่อนว่า หนึ่ง Setup นี้ตรงกับ edge หรือความได้เปรียบข้อไหนในแผนการเทรดของฉัน สอง จุดเข้า จุดตัดขาดทุน และเป้าหมายทำกำไรเบื้องต้นอยู่ที่ไหน สาม คำนวณออกมาเป็นค่า R แล้ว ความเสี่ยงคือลบ หนึ่ง R และผลตอบแทนคาดหวังคือบวกกี่ R สี่ ระดับความมั่นใจของฉันในเทรดนี้ เต็ม สิบ ให้เท่าไหร่และทำไม การบังคับตัวเองตอบคำถามเหล่านี้ จะช่วยกรองเทรดที่มาจากอารมณ์ออกไปได้เกือบทั้งหมด ช่วงเวลาที่ สอง คือ การบันทึกระหว่างที่คุณถือออเดอร์อยู่ นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แต่บัสโซให้ความสำคัญมาก ถ้าหากมีการเคลื่อนไหวที่สำคัญเกิดขึ้นระหว่างที่คุณถือออเดอร์ ให้คุณจดบันทึกสั้นๆว่า ราคาเกือบจะโดน stop loss แต่ดีดกลับ ฉันรู้สึกโล่งใจ หรือ ราคาวิ่งไปถึงเป้าหมายแรกที่บวก สอง R แล้ว ฉันตัดสินใจเลื่อน stop loss มากันทุนเพราะ การบันทึกความคิดและการกระทำระหว่างทาง จะช่วยให้คุณเห็นภาพว่า คุณบริหารจัดการเทรดของคุณได้ดีแค่ไหน หรือคุณปล่อยให้อารมณ์เข้ามาแทรกแซง และช่วงเวลาที่ สาม คือ การบันทึกหลังจากที่คุณปิดเทรดไปแล้ว นี่คือขั้นตอนของ post trade review คุณต้องบันทึกข้อมูลสำคัญเหล่านี้ หนึ่ง ผลสุดท้ายของเทรดนี้คือบวกหรือลบกี่ R สอง ฉันได้ทำตามแผนที่วางไว้ใน pre trade checklist หรือไม่ ทำไม เพราะอะไร สาม มีอะไรที่ฉันทำได้ดีในเทรดนี้ และมีอะไรที่ฉันควรจะปรับปรุงในครั้งต่อไป และที่สำคัญที่สุดคือ ให้คุณให้คะแนนวินัยของตัวเองในเทรดนี้ ไม่ใช่ผลกำไร เทรดที่ขาดทุนลบ หนึ่ง R แต่ทำตามแผนทุกอย่าง ควรจะได้คะแนนวินัย สิบ เต็มคะแนน ส่วนเทรดที่กำไรบวก สอง R แต่เกิดจากการแหกกฎ ควรจะได้คะแนนวินัยแค่ สอง หรือ สาม คะแนน
เมื่อคุณมีข้อมูลจากการบันทึกที่ครบถ้วน คุณจะสามารถนำมันมาคำนวณหาค่าคาดหวังที่แท้จริงของคุณได้ คุณอาจจะพบว่าเทรดที่คุณให้คะแนนความมั่นใจแค่ หก คะแนน กลับมีค่าคาดหวังสูงกว่าเทรดที่คุณมั่นใจเต็ม สิบเสียอีก นี่คือข้อมูลเชิงลึกที่คุณจะไม่มีวันได้เห็น ถ้าคุณไม่จดบันทึก ลองมาดูตัวอย่างกันครับ เทรดเดอร์คนหนึ่งไม่ได้จดบันทึก เขาเทรดตามความรู้สึก ไม้แรก ไล่ราคา ขาดทุนลบ หนึ่งจุดห้า R ไม้ สอง ชนะแต่รีบขาย ได้กำไรบวก ศูนย์จุดแปด R ไม้ สาม เลื่อน stop loss ขาดทุนไปลบ สาม R ไม้ สี่ ชนะทำตามแผน ได้กำไรบวก สอง R สรุป สี่ ไม้ เขาติดลบไป หนึ่งจุดเจ็ด R แต่ถ้าเขามีระบบการบันทึก ไม้แรกตอนทำ pre trade checklist เขาจะรู้ตัวว่านี่คือการไล่ราคา เขาจะไม่เทรด ผลลัพธ์คือ ศูนย์ R ไม้ สอง ตอนทำ post trade review เขาจะเห็นว่าเขารีบขาย ครั้งต่อไป เขาจะพยายามถือให้นานขึ้น ไม้ สาม การมี stop loss ที่ชัดเจนในบันทึก จะทำให้เขาตัดใจ cut ที่ลบ หนึ่ง R ได้ ไม้ สี่ เขาก็ยังคงทำตามแผนได้เหมือนเดิม สรุปด้วยการมีบันทึกช่วยกรอง ผลลัพธ์ของเขากลายเป็นบวก หนึ่ง R จากติดลบกลายเป็นบวก ด้วยเครื่องมือง่ายๆ แค่ชิ้นเดียว ผมเข้าใจดีครับว่าการสร้างนิสัยใหม่มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังใจ แต่ผมอยากให้คุณมองว่า สมุดบันทึกเล่มนี้ คือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณในสนามรบ มันไม่เคยโกหก มันไม่เคยเข้าข้างคุณ มันแค่สะท้อนความจริงให้คุณเห็น จงกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริงนั้น เพราะมันคือหนทางเดียวที่จะนำไปสู่การเติบโต และนี่คือแผนปฏิบัติการ สาม ขั้นตอน ที่จะช่วยคุณเริ่มเป็นปรมาจารย์ด้านการบันทึกได้ทันที ขั้นตอนแรก สร้างเทมเพลตการบันทึก สาม ช่วงเวลาของคุณขึ้นมา จะทำในสมุด ใน Excel หรือในแอปก็ได้ เอาแค่หัวข้อหลักๆ ที่เราคุยกันไป ไม่ต้องซับซ้อน ขั้นที่ สอง ให้คำสัญญากับตัวเองว่า ในสัปดาห์นี้ ฉันจะบันทึกเทรดทุกไม้ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร และไม่ว่าจะขี้เกียจแค่ไหนก็ตาม จงโฟกัสที่การทำให้เป็นนิสัย ก่อนที่จะโฟกัสที่คุณภาพ และขั้นที่ สาม ในตอนท้ายของสัปดาห์ ให้คุณใช้เวลา สามสิบ นาที กลับไปอ่านบันทึกของตัวเอง แล้วลองมองหา pattern ของข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด แล้วเลือกมาแค่หนึ่งอย่างที่คุณจะแก้ไขในสัปดาห์ถัดไป มีคนถามว่าใช้แอปบันทึกอัตโนมัติได้ไหม คำตอบคือได้ครับ ในส่วนของตัวเลข แต่ในส่วนของเหตุผลและอารมณ์ ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการที่คุณได้พิมพ์ หรือเขียนมันออกมาด้วยตัวเอง กระบวนการนี้คือการสนทนากับตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่แอปไม่สามารถทำแทนได้ จำไว้นะครับ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิดพลาด แต่คือคนที่มีระบบในการเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองได้เร็วที่สุด และบันทึกการเทรด คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่จะช่วยให้คุณทำแบบนั้นได้ เพื่อช่วยคุณมีโครงสร้างในการเริ่มต้น ผมได้แนบ checklist ฟรี ซึ่งเป็นเหมือน template การบันทึกแบบย่อ ไว้ให้ดาวน์โหลดที่ลิงก์ในคำอธิบายครับ ใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างบันทึก ฉบับสมบูรณ์ของคุณเอง สุดท้ายนี้พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่า สิ่งแรกที่คุณจะเริ่มบันทึกในการเทรดครั้งต่อไปคืออะไร การประกาศออกมาคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง และพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Market Wizards File สวัสดีครับ
ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือ checklist ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ แล้วตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป